ของขวัญไปให้พี่เบล ไป ของขวัญเซอร์ไพรส์
ไม่มี
ห้ามดู ห้ามดู
ห้ามดูอะไรนะนั่นนั่นนั่น ห้ามดู
อ้าว เอามือ เอามือมา เอามือล้วง เร็ว อุ้ยเบสได้อะไรอ่ะ นี่ โอ้ย ไม่ เฮ้ย เด็กๆ ทำอะไรกันอยู่
กำลังวันตาค่ะ
<laughs> มองตากันเหรอ อันนี้คืออะไร
กล่องของขวัญของพี่เบล
กล่องของขวัญพี่เบล วันนี้วันอะไร วันเกิดพี่เบลใช่ไหม
ใช่อย่าเพิ่งแกะ
อ๋อ เด็กๆจะเอาอันเนี้ยไปให้พี่เบล แต่ว่ามันเป็นของของขวัญเซอร์ไพรส์ มีอะไรอยู่ข้างในก็ไม่รู้ เรามาเตรียมตัวกันนะ แม่กิฟแม่กิฟช่วยเตรียมของขวัญหน่อย เนี่ยอันเนี้ยพ่อแบงค์เอามาให้พี่เบล แต่ว่าต้องให้แม่กิฟช่วยเตรียมให้หน่อย ของขวัญชิ้นเนี้ยมันต้องประดิษฐ์นิดนึง
นี่มามามอง เลย
<laughs> บิงไบค์หลบหน่อย เดี๋ยวแม่กิฟจะแกะของขวัญดูแล้ว แล้วเราค่อยเอาไปเซอร์ไพรส์พี่เบล กิฟแกะหน่อย แกะแล้วแกะแล้ว
ไม่อยากนะ
มีอะไรอะมีอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย <laughs> อุ้ยมีอะไรเนี่ย
ไม่จระเข้ด้วย
เจ้ากบ
มีตังด้วย
อุ้ย มีอันนี้ด้วย
รู้ไหมคะ
ว่าไงคะ
ถ้าพี่เบลหยิบจระเข้เนี่ยพี่เบลไม่รู้ว่าแหลมๆคืออะไรพี่เบลรู้ว่าถือกระบองเพชร
อ๋อเหรอ พี่เบลอาจจะคิดว่ากระบองเพชร นี่ เดี๋ยวเราจะเอาตังค์อ่ะ เอาตังค์ จริงๆแล้วเนี่ยพ่อแบงค์จะเอาตังค์ให้พี่เบลนะ แต่ว่าเราจะเซอร์ไพรส์ก่อน เอาตังค์ผูกติดไว้กับ กับสัตว์เลี้ยงของน้องไบร์ท
สัตว์เลี้ยงของโปรดไว้เหรอ
ใช่
ไบชอบเลี้ยงสัตว์มาก
อ่าไบร์ทใส่ เสร็จแล้วหนึ่งตัวไบร์ทใส่กล่องไว้ โอเค ตัวที่สอง นี่แม่กิฟมัดติดแล้ว เฮ้ย ใส่ปากเลย ใส่ปากจระเข้ไว้ เออ อ้าว น้องไบร์ทใส่กล่อง โอเค เดี๋ยวให้พี่เบลเป็นคนจับขึ้นมา ดูสิว่าพี่เบลจะได้ตัวอะไร สองตัวแล้ว
ว่าจะได้ตังค์
ตัวต่อไป ตัวเนี้ย กบ เจ้ากบ
มันมีพิษ
เจ้ากบพิษนะ แม่กิฟยัดตังไว้ในปากเลย
เฮ้ยอันนี้
อ้าว น้องไบร์ทใส่ ตะขาบมันน่ากลัวนะ
แต่ค่ะมันมีอะไร
ถ้าเจอของจริงเด็กๆอย่าไปจับนะ
อ่ะ
ตะขาบแบบพิษมันร้ายแรงมาก
ค่ะมันมีอะไรอ่ะ
ดูสิ ขามันลูกขามัน ตะขาบขามันเยอะ แม่กิฟเอา เอาตังมัดกับขาตะขาบไว้ อ้าว น้องไบร์ทใส่ อ้าว อันสุดท้าย อันสุดท้ายเราจะเอาตังใส่ไว้ในบ้านหมา บ้านหมาของน้องไบร์ท
ใส่ได้เหรอ
ใช่ ใส่ได้ไหม
น้ำเหมียว
บ้านเหมียวเหรอ เออ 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 อ่ะ แม่กิฟเอาตังใส่เลย โอเค นั่นแหละปิดฝาเลยแม่กิฟปิดฝาเลย
ไม่จะกลัว
ถ้าพี่เบลเอามือล้วงมาพี่เบลต้องตกใจแน่เลยเพราะว่าพี่เบลไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างใน
พี่เบลกลัวสัตว์ที่น่ากลัวมาก
ใช่พี่เบลกลัวสัตว์ด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพี่เบลจะกรี๊ดหรือเปล่า
อุ้ย
ไป ไปไปอุ้มไปเลยลูก ไป
ตอนนี้ถึงบ้านปู่กับย่าแล้วนะคะ
ไปเอาอะไรมาเนี่ย
เอากล่องของขวัญของพี่เบล
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปหาพี่เบลกันโอเคนะ
โอเคพี่เบลนะจ๊ะ
ไปพี่เบลอยู่ไหน
พี่เบลอะ
พี่เบลอะ
พี่เบลอาบน้ำหรือเปล่า ไอ้กล่องของขวัญของพี่เบล
กล่องของขวัญพี่เบลเหรอ
อยู่ข้างนี้
อ๋อพี่เบลนั่งกินหมูกระทะอยู่เดี๋ยว
แล้วจะเอ๋ก็
ไปเดี๋ยวเราเอาวางไว้ก่อนเอาวางไว้ก่อน ไปเราเอาวางตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเป่าเค้กอ่ะค่อยเอาให้พี่เบลนะเราไปกินหมูกระทะกันก่อนโอเคไปกินหมูกระทะ อ่า
ร้อนอ่ะร้อนอ่ะ วันเกิดพี่เบลนะครับเพื่อนๆวันเกิดพี่เบล
วันเกิดใคร คนไหนอ่ะคนไหนพี่เบล
ว้าว
อ๋อนี่ไงพี่เบลเห็นอยู่
ว้าว
<laughs> อ่ะไปกินกันก่อน Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่ะไปนั่งข้างพี่เบลเลยเด็กๆ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ้าวช่วยกันเป่าเร็วเร็วช่วยกันเป่าเร็วเร็วเป่าให้ดับเร็วเบลยังไม่ดับเลยเบลน้ำลายกระเด็นเร็ว เร็วเร็วไฟไฟเบสเร็วเบสช่วยเบสเร็วพลังนี้ต้องเจอพลังพี่เบส เฮ้ยเฮ้ยเร็วดิ อืมโอเคขอให้พี่เบลเป็นเด็กดีของปู่กับย่าแล้วก็เรียนเก่งๆแล้วก็ สวยๆขึ้นทุกวันทุกวันไปเอาของขวัญไปให้พี่เบล อ้าวของขวัญไปให้พี่เบล ไปของขวัญเซอร์ไพรส์ <laughs> อย่าเพิ่งพูดดิอ้าวอ้าวเบล
ก็หมดแล้ว ว้าว
ห้ามดูห้ามดู
ห้ามดูนะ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  ห้ามดู
อ้าวเอามือเอามือมาเอามือล้วงเร็วเร็ว เบลอย่าดูดิเบล เบล เบลปิดไว้ปิดไว้ เบลนั่งเบลนั่งลงอ่ะพี่เบสหยิบเบสให้งั้นให้เบสอันหนึ่งเบสนั่งลงดิ เออของดีไม่เอา อุ้ยเบสได้อะไรอ่ะ นี่นี่นี่โอ้ยไม่นี่มาดูดีๆมันมีอะไรเนี่ยดูดีๆดิมันมีอะไรดูดีๆมันมีอะไร
เนี่ยเซอร์ไพรส์
ไหนมันมีอะไรมันมีตังค์อยู่
เนี่ย
ไม่เอาตรงแง่ตังค์อ่ะ เบลของผมก็ยังกลัว ได้แล้วหนึ่งร้อยอ้าวเอาอีกเปล่า
ไปมาก
เร็ว
เร็วล้วงเองล้วงเองเร็วเร็ว
เบลล้วงอันหนึ่ง
ด้วย
เบลล้วงอันหนึ่ง งั้นได้ใบเดียวนะ
กลับบ้านนะ
เร็วดิ โอ้โหมันเห็นแล้วว่า
เอาไปไปไป
เอาใบใบล้วงให้ใบล้วงก็ได้ใบล้วงให้พี่เบล ใบกับบิงล้วงให้พี่เบลคนละอัน อุ้ยได้อะไรเนี่ยโหไอ้ตังค์เยอะจัง นี่อันนี้เบลล้วงได้อันนี้อันนี้น่ารัก
อะไรอ่ะ เมียว มีตังค์อยู่ข้างใน
โหได้กี่บาทเนี่ย ได้กี่บาท
สี่ร้อยห้าร้อย
ขอบคุณยัง
ไปขอบคุณดีๆที่ไปไหว้ดีๆที่ตัวเลยลูก ไปนั่งไหว้ดีๆเลย
มาเราจะมาสุ่มขนมโบราณ
หอมมาแบงค์ด้วย
นี่
เป็นเด็กดีอย่าดื้อกับย่ารู้ไหม แล้วก็ตั้งใจเรียนไป
ไปหอมมาแบงค์มากินด้วย
ไปหลับตานะ
เป็นเด็กดีของปู่นะ
นี่เห็นไหม
เอออย่าดื้อกับปู่
ปู่ซึ้งเลยเนี่ยดูดิ
รู้เปล่า เออ
หนูเบลบอกว่าหนูรักย่า
อืม
อ่ะเร็วๆ
พูดสิลูก
หนูรักปู่อย่างเงี้ย
ย่ารักหนูนะ
ไบร์ทกินเค้กเหรอลูก ลองชิมไหม ชิมไหมหรือไบร์ทก็ร้องไห้เหมือนกันไหนดูดิไบร์ทร้องเปล่าไบร์ทไม่ร้อง
สำหรับคลิปนี้ไปก่อนให้ไบให้บิงไปซื้อหมังฝรั่งแมวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้บิงไว้ ไม่ใช่สำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆมากดติดตามให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย